สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวเจนจิราผลทองค่ะ ชื่อเล่นครูเอื้อมค่ะ ครูประจำชั้นอนุบาล2/4ค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองนะคะ เด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เจอกันในสัปดาห์ที่ 22 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องฤดูหรรษาค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ 5 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือ ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ เรื่องที่ 2 คือฤดูร้อน เรื่องที่ 3 คือฤดูฝนค่ะ เรื่องที่ 4 คือฤดูหนาวค่ะ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 นะคะ ก็เป็นการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เด็กๆ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามครูเอื้อมมาเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ฤดูกาลเป็นสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลา ประเทศไทยมี 3 ฤดูได้แก่ ฤดูร้อนมีสภาพอากาศแห้งแล้งอบอ้าว ฤดูฝนมีฝนตกและมีอากาศชื้น ฤดูหนาวมีอากาศเย็นสบายในบางพื้นที่มีหมอกปกคลุม ฤดูร้อน ฤดูร้อนในประเทศไทย เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมของทุกปี ไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม โดยจะมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว สภาพอากาศในฤดูร้อน อากาศร้อนและแห้งแล้ง เราต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น ควรใส่เสื้อผ้าบาง ให้อากาศถ่ายเทได้ สวมใส่สบาย อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ เช่น ร่ม หมวก แว่นตากันแดด ฤดูฝน ฤดูฝนในประเทศไทยนั้น จะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปี ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม โดยในช่วงนี้จะมีฝนตกมาก ฤดูฝนมีสภาพอากาศชื้น และมีฝนตกติดต่อกันหลายวัน ฤดูฝนมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ในฤดูฝน ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่เสื้อกันฝน ร่ม เพื่อป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าหรือร่างกายเปียกฝน จะทำให้เด็กๆไม่สบายได้นะคะ ฤดูหนาว ฤดูหนาวในประเทศไทย จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ โดยปกติจะไม่มีอากาศที่หนาวจัด แต่จะเป็นอากาศที่เย็นสบาย มีอุณหภูมิทั่วไปราว 15-30 องศาเซลเซียส ฤดูหนาวมีสภาพอากาศแห้งแล้งและหนาวเย็น ฤดูหนาวมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะเด็กๆ ฤดูหนาวมีสภาพอากาศที่เย็น เด็กๆควรหาเสื้อผ้าเนื้อหนา ถ้าอากาศหนาวเย็นมาก ควรใส่เสื้อกันหนาว หรือใช้เครื่องแต่งกายอย่างอื่นเช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า เพื่อช่วยให้ร่างกายของเด็กๆอบอุ่นขึ้นค่ะ การปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดู ฤดูร้อน เด็กๆควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลักษณะเบาบาง เปิดพัดลมเพื่อคลายร้อน รับประทานผลไม้ หรือน้ำมากๆนะคะ ถ้าเด็กๆมีความจำเป็นต้องออกจากบ้าน เด็กๆควรใส่หมวก หรือใช้ร่มกันแดดเพื่อคลายความร้อนค่ะ ฤดูฝน บางครั้งอาจมีฝนตกตลอดทั้งวัน เด็กๆไม่ควรออกไปตากฝน หรือเล่นน้ำฝน ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน ควรสวมใส่เสื้อกันฝน หรือมีร่มไปด้วยค่ะ ฤดูหนาว การปฏิบัติตนในช่วงฤดูหนาว ในตอนเช้า เด็กๆตื่นขึ้นมาควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สวมเสื้อผ้าที่หนานุ่ม และเวลานอนตอนกลางคืน ควรห่มผ้าด้วยนะคะ การปฏิบัติตนนะคะในแต่ละฤดูกาลก็มีความแตกต่างกันนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะ เพื่อร่างกายของเราจะได้รักษาสมดุลได้ค่ะ เด็กๆนะคะอยู่บ้านนะคะ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ และพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ